มีเรื่องที่ต้องจัดการต้องคิดเยอะค่ะทำให้เกิดความเครียดสะสม
นอนหลับตั้งแต่4 ทุ่มตื่นมาอีกทีเนี้ยตี 2ลากยาวไปถึงเช้า
มีความกังวล มีความคิดในช่วงก่อนนอนเยอะกว่าจะสามารถหลับลงไปได้เนาะค่อนข้างนาน
นอนช้ามันทำให้ล้า เวลาตื่นมาเรียนออนไลน์ มันเหนื่อย มันไม่มี energy หรือว่าความ fresh ในการที่จะเหมือนจะเรียนในวันต่อๆมา
ไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับพออายุเราแตะเลข5ปุ๊บเนี่ยปัญหาที่เจอกับตัวเองก็คือนอนไม่หลับเพราะว่าบางคืนเนี่ยขวัญนอนตั้งแต่4 ทุ่มก็จะตื่นประมาณตี 2หรือตี 3แล้วก็ไม่หลับอีกเลยจนเช้าเป็นอย่างเงี้ยมาเป็นเดือนก็เลยทำให้ร่างกายเราเหมือนกับอ่อนเพลียก็เลยมาได้รู้จักตัวนี้นอนหลับได้สนิทมากขึ้นหลับลึกขึ้นบางวันน่ะขวัญก็ยังตื่นกลางดึกอยู่นะคะพอตื่นมาปุ๊บถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้เวลานานมากบางทีไปถึงเช้ากว่าจะหลับได้อีกแต่ตอนนี้ตื่นปุ๊บแป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะหลับต่อได้ยาวไปจนถึงเช้าส่วนบางคืนก็หลับยาวไปเลยหลับสนิทไปเลยตอนนี้ก็จะไม่กลัวละค่ะถึงแม้ว่าเราจะตื่นกลางดึกเพราะเรามั่นใจได้เลยว่าเราหลับต่อได้แน่นอนแล้วก็เป็นการหลับสนิทหลับลึกยังไงลองไปดูนะคะตัวนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีอาการหนาวข้างใน รู้สึกว่าพอมีลูกแล้วก็รู้สึกอาการอ่อนเพลีย นอนไม่ค่อยหลับ พอมาทานยาคุณหมอ ก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยมีอาการหนาวสั่นข้างในนอนหลับสบายขึ้นค่ะ คุณแม่ดื่มทุกวันค่ะ ทานง่ายอร่อย ไม่ต้องเคี่ยวไม่ต้องต้มค่ะ
อยู่ม.3 อายุ 14 ปีครับผมตื่นเช้ามาผมก็จะเรียนออนไลน์ อยู่หน้าจอจนเกือบเย็นเลย ก็มาเล่นเกมช่วงดึกครับผม มันทำให้เรานอนได้ไม่เต็มอิ่ม นอนยากเหมือนมีเรื่องให้คิดในหัว คือว่าผม นอนแบบหลับยากมากๆเลยครับ มันเหมือนว่ามันล้าจากการทำงาน แต่ว่าไอ้ตัว Gulongfei ครับ มันเข้ามาช่วยปรับสมดุลในการทำให้หลับง่ายขึ้น หลับลึก แล้วก็ทำให้หลับเต็มอิ่ม เวลาตื่นมาจะมี energy ตื่นออกมา เรียนออนไลน์ครับ เพราะว่าปกติเวลาผมเรียนออนไลน์ผมจะแบบขี้เกียจที่จะลุกขึ้นจากที่นอนมากๆครับผมว่าผมเหนื่อย อันนี้คืออันดับหนึ่งของผมเลยครับผมใช้ยาจีนครับผม ไปลองทานกันได้นะครับ
ปัจจุบันเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ แล้วก็มีทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ การเป็นคุณแม่ full time เนี่ยมองย้อนกลับไปงานหนักงานหนักมาก เพราะเรานอนน้อยนะคะทำให้เราติดในการนอน อย่างไม่เป็นเวลา ช่วงที่ลองทานรอบแรกคือช่วงเรามีประจำเดือนพอดี เราก็หลับสนิทไม่มีปวดท้องระหว่างคืนเลยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยประจำเดือนคือออกมาดีมากนะคะ แล้วก็นอนหลับสบายทุกที่เนี่ยเป็นคุณแม่เนี่ยตื่นนอนเที่ยงคืนเนี่ยตี 5จะรู้สึกตัวแล้ว แต่เนี้ยคือ ครั้งแรกที่ทานน่ะตื่นอีกทีนึงคือเกือบ7 โมงเรารู้สึกว่ามันหลับลึกแล้วเรารู้สึกสบายใจนะคะ ผิวพรรณเราก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ Gulongfei ช่วยได้จริงๆ ช่วยระบบภายในของเรานะคะ
ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหาร มีความกังวล มีความคิดในช่วงก่อนนอนเยอะ กว่าจะสามารถหลับลงไปได้เนาะค่อนข้างนาน หลับไม่ค่อยสนิทคือพอทานปุ๊บอะค่ะประมาณ 15 หรือ 20 นาทีอะเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มง่วงเราก็หลับ เราก็คิดว่าต้องหลับลึกขึ้นเพราะว่าตื่นมาในตอนเช้าจะรู้สึกเลยว่าวันนั้นอะ มันมีความแตกต่าง เราว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบน่าทดลองมากสำหรับคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาเอ้ยนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายจริงๆตัวเนี้ยค่ะตั้งใจจะซื้อให้คุณพ่อทาน แต่ว่าเราไหนๆจะให้คุณพ่อเราลองเองดูก่อนคราวนี้ก็อาจจะได้ทานทางบ้านแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หลายคนเนี่ยจะรู้ว่าต้าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองเยอะมาก โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเราทำงานหนักนะคะ สิ่งที่ตามมาเนี่ยทำให้เกิดความเครียดสะสม แล้วก็นอนไม่หลับกลางดึกเนี่ยค่ะก็จะตื่นมาเลยตอนตีสองตีสามร่างกายมันตื่นขึ้นมาแล้วเวลานอนก็จะกระสับกระส่ายนอนหลับไม่เต็มที่นะคะต้าได้ไปเจออันนึงเป็นสมุนไพรชั้นสูงนะคะ ที่ชื่อว่า Gulongfei วันแรกที่กินเนี่ยพูดเลยว่าสลบไปเลย เพราะว่ายาเนี่ยมันทำให้เราหลับนะคะ หลับได้ดีหลับได้ลึกการนอนหลับเนี่ยคือยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรให้ความสำคัญกับการนอนคนที่รับประทานยาบำรุงนะคะ รับประทานสมุนไพรเป็นชีวิตจิตใจถ้าพูดเลยว่าอันนี้ค่ะ Gulongfei ค่ะ สมุนไพรจีนชั้นสูงให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยจ้ะ